สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับวันนี้พ่อเฮงกับพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ มาตามแนวทางของ คุณตาพงนะครับ คุณตาพง
คือไส
น้ำยุบบ้านหลังตรงข้าม
แล้วค่ะจะมีหาเก้าบ่
เลขเลขงวดนี้อั่น มันมันเก่าสิมาแห้งเด้
ค่ะ
เก่าสิมาแห้งอยู่ หนึ่งหันมัน หกมาแห้งแล้วข่อยบ่เอา มัน
ค่ะ
เลขข่อยนั่นเลขอันอันธนาคารข่อยนั่นเนาะ เก้าสองเก้า เขาลักกันเอาเนี่ยอันที่แรกนะเขาลักเอามาเฮ็ดใหม่เก้าสองเก้าแต่ตัวสุดท้ายบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องเอามันบ่ล่ะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
เก้าสองเก้าข่อยก็เว้าอยู่กับแม่ใหญ่อัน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 แม่ใหญ่อันอิหยังก่อน มีผ้า
ค่ะ
เอา เก้าสองเก้ามันสิบ่เป็นอัน
หกสองหกบ่
เออหกสองหกเดือนเพิ่นก็บ่ปากเนาะเพิ่นบ่ปาก
อ้าวงวดนี้เฮ็ดสูตรไว้แล้วมันบ่ค่ะคุณตา
อืม บาดนี้เฮ็ดสูตรไว้แล้ว สูตรมันมากตรงตรงองค์นี้บาดนี้
ค่ะ
อืม
ห้าเอาเก้าห้าเก้า องค์
โอ้องค์ให้เลขสามตัวบ่ค่ะ
องค์หาเก้า
เออเก้าห้าเก้า
โอ้องค์ ที่สองงวดผ่านมาให้แต่สองตัว
ให้แค่สองตัว
งวดนี้ให้สามตัว
ให้สามตัว
เอาคันออกสามตัวสิบ่ได้โองค์ผ้าบินบ่
เก้าห้าเก้า
เก้าห้าเก้า เก้าห้าเก้าคือเลของค์
อืม เออบัดนี้เขาเลยเลยเฮ็ดตัวกันมันไว้ที่บัดนี้ ตัวกันมันไว้ มันต้องกลับแม่นบ่ซั่น เก้าเก้าห้า
อ๋อเก้าเก้าห้า
เออลงใต้นะ
สามตัวครับ
แม่นเท่านี้บ่เอาบ่เอาซื้อนี่
ค่ะ
วันนี้
เออแต่ว่าข้อยซื้อแล้วลอตเตอรี่ ข้อยซื้อแล้วพรุ่งนี้ล่ะ มันอยู่พุ่น อยู่โทรศัพท์
เอาเลขสูตรเดี๋ยวไม่ใช่ไหม
บ้านนี้บ้านนี้เลขเลขสูตรมันนี่ เก้าหกเก้า
เลขสูตรเก้าหกเก้า
แม่น
เก้าหกเก้า
บ้านนี้ก็ อันเก้าเก้าหก ลงใต้พุ่นละ
เก้าเก้าหก
เออ
เก่ามาแรงเนาะ
นี่ล่ะมีเท่านี้ล่ะ
เป็นไงแท้เลยวันนี้เนาะ
อืม
สองตัวตัดเอาเลยแสดงว่า
แม่น
เก้าเก้ากับหกเก้าตอนนี้
อันมันเป็นทั้งบนทั้งล่างดิพวกนี้เออมีเท่านี้
อืมเป็นทั้งบนทั้งล่าง
เอา
อืม
ตัดเล่นได้ป่ะ
มีมีเลขอยู่
เก้าหกกับเก้าเก้า
มีเลขอยู่สามตัวมันว่ามีเลขอยู่สามตัว
แล้วเลขโอ้นี่ก็ตัดหาเก้าเก้าหามันบ่ตา
เออเออมันตัดอยู่นั่นเลยมันตัดอยู่
อืม
มีเท่านั้นล่ะ
เมื่อแล้วมันบ่ค่ะ
หมดแล้ว
เลขสามตัวเน้นตัวไหน
เน้นอัน ห้าเก้า ตัวองค์
เลขสามตัวไหมคะเน้นเน้น
เก้าเก้าหาเก้า
เก้าห้าเก้ามันบ่
เออเก้าห้าเก้า
เอาน้ำองค์
อ๋อ
อืมเขาสองหมดแล้วเนาะ
แล้วว่าเลขสูตรนี่บ่ได้เน้นมันบ่ค่ะ
เออคือกันนั่นล่ะเอาเอาท่อกันหมด
อืม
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 เอาท่อกันหมด
<coughs>
มันบ่มีตัวอื่นไหมมันเป็นจังซี่ไหมมีเลขสามตัวเท่านั้น
อ๋อ
อืม
สามตัวหรือสี่ตัว
เลขสองตัวมีเก้าหกกับหาเก้านี่เน้นตัวได้ค่ะเลของค์ก็เลขศูนย์นี่เน้นหาเก้าบ่ค่ะตา
เน้นอันหาเก้าหกเก้า
หาเก้ากับ กับหกเก้า
แม่น
มีซ้ำนี่ เอ้าพี่น้องพิจารณาเด้อค่ะเลของค์เพิ่นเขามาสองงวดซ้อนงวดนี้ให้สามตัวหางเดียวโคโล
มีเลขมีเลขสี่ตัวแม่นบ่
ห้าเก้าห้าเพิ่นก็เลยเอาแบบว่าผ่านเลขคือเก้าเก้าห้า
เออ แล้วก็
แล้วก็ตัดสองตัวห้าเก้าเก้าห้าเลขสูตรนะจะเป็นเก้าหกเก้าแล้วก็ตัดให้เป็นเก้าเก้าหกตัดสองตัวจะเก้าหกเก้าเก้า
แล้วก็ แล้วก็หกเก้าเก้าหก
กับหกเก้านะคะแต่ว่าเลของค์เพิ่นว่าตัดได้แค่ห้าเก้าเก้าห้าเก้าเก้าบ่ตัดถอนมาอยู่น้ำกันกับสูตรแล้วนะคะ
เออมีเท่านั้นล่ะ เออ
ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ข่อยคิดยอมรับมันมันแต่ข่อยบ่ปากข่อยยามมันงำเลขเจ้าของ
อืมเข้าสอง
อืม
อืม
งวดแล้วเลขยกองค์
แม่น
ค่ะเข้างวดนี้จะเป็นงวดที่สามค่ะคุณตา
ก็ บัดนี้มื้อนี้ฝนตกหมดเอาดิบัดนี้
อ๋อลบออกแล้ว
มันมันลบไปแล้ว
มันลบออกแล้วอืม
โอ้ผมว่าสิ
ท่านก็จะได้เห็นเลยเนาะ
แต่แต่ว่ามันเป็นหาเก้าน่ะมันเป็นตัว
ว่าอยู่
สีเหลืองๆนั่นมั้ยสีเหลืองๆเลขห้าเลขเก้ามันเป็นสีเหลืองๆ
อื ม
ผมว่าสิขอซอกเบิ่งอยู่มันผัดลบแล้ว
เลของค์ก็เลขสูตร
อืมมันลบแล้ว มันลบหมดบ่ทันเรื่อง มันบังเอิญฝนตกมื้อนี้
เลขสูตร เก้าหกเก้าเลของค์เก้าห้าเก้าเนี่ยมันจะห่างกันแค่แต้มเดียว
อืม ก็ว่าคือสิบ่พลาดแต่เลขอันล่างนั่นสูตรของมันเนาะ เลขล่างสูตรของมันอันนี้มันเอาเอา เอาสูตรของมันถิ่มเด้
ค่ะ
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
อื
เลขล่าง
ม
อันนี้คนเลยมาเอาเลของค์ใส่นี่
อืมเอาใส่เลยก็ก็เลยให้ไปบนล่างเลย
แม่นให้ไปบนล่างเลย
อืมให้ไปบนล่างเลย เพื่อความมั่นใจ
แม่น แต่ว่าเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งแหน่ ห้าเก้าเก้าห้า หกเก้าเก้าหกมีเท่านี้สี่ตัว
เลของค์นี่งวดที่ผ่านมานี่ก็เห็นก้อนเลขออกเป็นอาทิตย์แม่นบ่ตา
อืม
โอ้ยเห็นอยู่ตลอด
เห็นตลอด
คือบ่ซื้อสองงวดแล้วบ่มัก
อืม
บ่มัก
มันแปลก
คันคันมักมันเข้าสามตัว
มัน
อืม
อันเว้ากับแม่ใหญ่อัน
เพิ่นจะให้เพิ่นจะขึ้นให้ขึ้นให้เห็นในงวดละเที่ยแม่นบ่ตา
ผ้าอยู่นั่น จัก ข้อยก็บ่สังเกต
โอ้บ่สังเกต
พอจะเห็นเนาะ
อืม
บัดนี้ตาเริ่มตั้งแต่งวดนี้เป็นต้นไปตาสังเกตเด้อ
เก็บผมเห็น แม่น
เพื่อเป็นแนวทางให้ เอฟซี
แต่ว่า
โชคดีนะคะ
มันเลขบักหอยเด้บักหอยทากนี่เขาขึ้นง่อย
อืม
อ๋อ
ขี้ใส่นี่
ไว้แล้วมันไต่ไป
หอยทากมันหลาย
ไต่ไป
เป็น
มัน
เฮ็ดเป็น
เลขเนี่ย
ไต่ไปเลยเป็น
เลข
แม่น
ตัวเลข
โอ้ยฮอดบางอ้อเลยพี่น้อง
อืม
ที่ออเนาะ
เข้าใจแล้ว
เป็นตัวเลขอยู่
บักหอยทากอยู่อยู่
มาคอยทาดมันขึ้นโอ่ง
นั่น
เอออยู่กับนี่
มันเฮ็ดเป็นเลขเข้าสองงวดซ้อนงวดนี้
มีบ่อยู่บ้านหมู่เจ้าบักหอยทาก
มีค่ะ
มีคือกันครับ
งวดนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นเลขไว้เก้าห้าเก้าแต่ว่ามื้อนี้ฝนตกคุณตาว่ามันลบแล้วแต่ว่าเพิ่นเห็นเป็นเก้าห้าเก้าเพิ่นก็ตัดให้เก้าเก้าห้าแต่ว่าเลขสูตรเพิ่นเก้าหกเก้าแล้วก็ตัดเป็นเก้าเก้าหกเลขสองตัวตัดให้เก้าหกเก้าเก้าหกเก้าเลของค์คือห้าเก้าเก้าห้านะคะ
เออ มันลบไปแล้ว อืม อันสิบอกให้ฟังได้บัดเด้อ เลขซุ่มซุ่มเขียนไว้เนี่ยซุ่มที่เขียนไปเนี่ยคอยซื้อลอตเตอรี่หาใบเงิน
อืม
อืม
มีทุกโตอยู่หั่น
ลงหนักเลยเนาะ
โอ้ซับไปซับมากลับไปกลับมาเลย
เออ อันอันอัน
เก้าห้าก็มีห้าเก้าเก้าหกก็มีหกเก้า
เออ เออ
เก้าเก้าก็มีเก้าเก้า
เพิ่นเอาแบบว่าผ่านนะคะคุณลุง
มี
เอาไว้ผ่านได้ก่อนนะ
อืม แต่ว่ารัดไว้หมดกูทางเลย
เลย หอยเรือนะ
เออ
หอยถากนะ
เอา ดักไว้ทุกประตู
อืม
โอ้ค่ะมันถึงงวดนี้สามตัวตรงๆมันจะได้นำมาไว้ถาดตัวนี้
ดักไว้ <laughs>
อ่าหอยทากหอยถากมาปล่อยเนาะ
เอ้ยมาเขียนไว้อยู่
อืม
เห็นว่าหอยทากเป็นเหตุอีกแล้วติ
องค์ให้ เออบ่แน่เด้อนะ
เออ
อืม
คนมีโชว์เห็นยังก็ได้ครับ
ก็ก็ไปอยู่เวียงจันทน์
อ่าให้เอฟ
กลุ่มสีไข่ตลาดตลาดสีไข่
ซีส่งมานำเด้อค่ะคุณตา
อืม
ตลาดสีไข่ก็ไปอยู่คนจากคนลาวหลาย
อืม
อืม
คนไปคนไปคนก็บ่เสียเปรียบ
อยู่จักโดนจักปีแล้วก็
อื ม
อยู่สามสามปีกว่า
ครับตัวเนาะ
อันปีนั้นจังกลับขึ้นมา
ห้อยบ่แม่นไปอันเอาผู้สืบทอดอัน
ถ้าอยากเลยเถอะ
นั่นไว้หรอวะอยู่พุ่น
บ่คอยบ่กล้าเอาเขา
บ่
หลายคนผู้สาวคอย
อ่าให้โชคให้
บ่
สาว
มันนะครับ
มาให้เอฟ ซี
สาวลาวทั้งสาวไทยหลัง
โชคดีนำ
อืม
พอพงนะครับ
เด้อค่ะอ่า
เอาให้โชคๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อเรียกองค์คุณตาพงนะครับ
นี่เท่านั้นแหละซื้อไว้แล้วลอตเตอรี่
อืมเจอไว้แล้ว
อ๋อครับ
ลอตเตอรี่
เชอรี่เป็นคนที่กินเยอะมาก กินแบบว่าไม่หวัดไม่ไหว กินทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่มาเจอตัวนี้ค่ะ อาหารเสริมคุมน้ำหนักของลานิดานะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้เชอรี่กินเยอะขนาดนี้ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ลดกระชับทุกสัดส่วนเร่งเผาผลาญ burn ไขมันนะคะ แล้วก็ลดความอยากอาหารด้วย บล็อกแป้งบล็อกไขมันกินอะไรก็ได้ตามความต้องการของเชอรี่แล้ว ตัวนี้นะคะ สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเชอรี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ ไปหาซื้อกันดูนะคะ ตัวช่วยสำหรับสายกินห้ามพลาดเลยค่ะ